เจริญพรทุกท่านนะครับหลวงพี่อยากขอบคุณสำหรับโอกาสที่ให้มาแลกเปลี่ยนในวันนี้ นะครับก็ เพิ่งจบพรรษาที่7เร็วๆนี้เองนะครับถ้าเป็นคนอายุ50กว่า แล้วก็พรรษา7ถือว่าเป็นพระที่เป็นพระใหม่อยู่นะครับไม่ได้มีความรู้อะไรมากมายเลยแต่การเป็นพระสำหรับตัวเองเนี่ย คือ เราเรียกว่ายังไงดีเป็นเรื่องของการศึกษาต่อก็แล้วกัน ก่อนที่จะมาเป็นพระเนี่ยทำอาชีพเป็นนักวิจัยครับคือเป็นนักวิจัยพฤติกรรมของผู้คน อย่างที่เราทราบกันก็คือว่า เบื้องหลังพฤติกรรมหรือเบื้องหลังการกระทำต่างๆเนี่ยมีความคิด นะครับเป็นตัวผลักดัน เพราะฉะนั้นความสนใจของตัวเองเนี่ยก็คือเราเรียนรู้วิธีการคิดของผู้อื่นมามากแล้วอยากจะใช้ช่วงเวลา 20-30 ปีหลัง ถ้าสมมติว่าอายุไขตัวเองได้ถึง70นะฮะ ศึกษาเรื่องความคิดของตัวเองให้ชัดเจนที่สุด อันนั้นก็เลยเลือกตัดสินใจมาบวชแล้วก็ศึกษาอยู่ไม่ได้ถึง7ปีครับจริงๆแล้วตั้งใจว่าเดี๋ยว2ปีก็คงจะเรียนรู้เรื่องหลักการอะไรต่างๆแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตตามปกติ แรงบันดาลใจหนึ่งที่ทำให้อยู่ไม่ได้ถึง7ปี นะครับก็เพราะว่าเห็น ว่าความคิดเนี่ยทำอะไรบ้างกับมนุษย์เพื่อนร่วมโลกของเรานี่แหละเพื่อนร่วมสังคมของเรานี่ บางทีก็คนในครอบครัวเราบางทีก็เป็นคนใกล้ตัวเรา ถ้าเราลองสังเกตกันดูนิดๆนะครับเราจะพบว่า มีคำพูดคำหนึ่งนะครับ ซึ่งอยู่ในใจอยู่เรื่อยๆ ที่บอกว่าจงระวังความคิดของเธอ เพราะความคิดของเธอเนี่ยมันจะกลายไปเป็นคำพูด จงระวังคำพูดเพราะคำพูดจะกลายเป็นการกระทำ ระวังการกระทำเพราะว่ามันจะกลายเป็นอุปนิสัยใจคอ ระวังอุปนิสัยใจคอเพราะทำมากๆเนี่ยมันกลายเป็น บุคลิกเนาะมันกลายเป็นตัวตนใหม่ของเรา และตัวตนใหม่ของเราเนี่ยเราจงระวังเพราะว่ามันจะกลายเป็นชะตาชีวิต หมายถึงว่าเมื่อเราปฏิบัติกับโลกแบบหนึ่งโลกก็จะปฏิบัติกับเราแบบหนึ่งถ้าเราดูจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เกิดขึ้นมาในชีวิตสิ่งที่เราทำกับผู้คน ก็เพราะว่ามีจุดกำเนิดคือความคิด อันนั้นก็เลยยิ่งทำให้สนใจ เราจะเห็นได้ว่าเบื้องหลังความรักความเกลียดชังความทุกข์ความสุข นะครับของมนุษย์เนี่ย มีความคิดเป็นจุดเริ่มอยู่เยอะทีเดียว ส่วนตัวแล้วเป็นพระที่ก็อยู่ในวัดนะฮะแต่ก็ มีกิจนิมนต์ นะครับ ที่เปิดโอกาสให้ตัวเองไปศึกษาเรื่องความคิดหรือทำวิจัยเรื่องความคิดในที่ต่างๆด้วย วันนี้อยากจะ แบ่งปันสัก2เคสซึ่งเป็นเคสที่เรียกว่าตรงกันข้ามหมด นะครับ เอาเคสแรกก่อนก็แล้วกันนะครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมานี้เองไม่กี่วัน ไปช่วยเหลือนะครับเป็น ผู้ดูแลทางด้านจิตวิญญาณผู้ป่วยระยะสุดท้ายอยู่นะครับก็เป็นอาสาตามโรงพยาบาลต่างๆเร็วๆนี้ไปที่พิษณุโลกครับมีโอกาสไปเยี่ยมคุณยายท่านหนึ่ง นะครับคุณหมอและพยาบาลเล่าให้ฟังว่าอยากให้ไปเยี่ยม นะครับจริงๆแล้วมีเคสอีกเยอะแยะเลยเคสที่ไปเยี่ยมคือเคสที่คุณหมอแล้วก็ทีมดูแลผู้ป่วยระยะสุดท้ายเนี่ยคิดว่า มันน่าจะดีถ้าเราได้พบเขาและเขาได้พบเรา เคสนี้เป็นคุณยายท่านหนึ่งรู้น้อยมากนะครับเกี่ยวกับคุณยายท่านนี้ รู้ว่าตอนนี้คุณยายป่วยด้วย โรคมะเร็งปากมดลูกอย่างที่หนึ่งนะครับอย่างที่สองก็คือรู้ว่าคุณยายอายุ59นอกจากนั้นไม่ได้รู้อะไรมากเกี่ยวกับคุณยาย ก็ยินดีไปพบกับคุณยายก่อน ก็ไต่ถามไปปรากฏว่าเข้าไปใกล้ๆด้วยช่วงที่เราอยู่ในโรงพยาบาลนะครับตัวเองก็ใส่แมสตามปกติพอเข้าไปใกล้ๆก็ให้คุณยายเห็นหน้าก่อน เราจะได้ไม่ทำให้คุณยายเนี่ยกลัวว่ามีคนแปลกหน้าเข้ามาพอเปิดหน้าเราก็ยิ้ม นะครับคุณยายก็ยิ้มหวานเลย นะครับแล้วเสร็จแล้วเราก็ใส่แมสกลับนะครับใส่ที่ปิดปากกลับมองไปข้างๆก็เห็นยาหยอดตาของคุณยายนะครับแล้วก็เริ่มทักทาย คุณยายเป็นยังไงบ้างนะ คุณยายก็บอกว่าหมอบอกว่าคุณยายเป็นมะเร็ง นะครับ แล้วคุณยายโอเคไหมครับนะ พระก็ถามตามปกตินะครับ คุณยายก็บอกว่าก่อนหน้านี้ตกใจมากทีเดียวไม่รู้ว่ามะเร็งมันคืออะไรนะครับแล้วก็ ไม่รู้ว่าจะตายไหมไม่รู้มันจะเป็นยังไงเต็มไปหมดเลย นะครับ ในกรณีที่ผู้ป่วยนะสามารถเขาเรียกว่าดูแลจิตใจตัวเองและค่อนข้างสงบสุขได้ภายในเวลา1สัปดาห์หลังจากทราบข่าวว่าตัวเองเป็นมะเร็งเนี่ย เรียกว่าดีเยี่ยมมากๆนะครับเรียกว่าสภาพคุณยายตอนนั้นไม่ได้ ตระหนกหวาดกลัวหรืออะไรเลย ถ้าดูรวมๆเรียกว่าสงบซะด้วยซ้ำไปแล้วก็ดูสดใสด้วย หลวงพี่ก็เลยถามบอกว่าคุณยายดูสดใสจังเลย นะทำไมเข้มแข็งขนาดนี้เราก็ถามจริงๆทำไมเข้มแข็งได้ขนาดนี้ คุณยายบอกชีวิตมันดีมากนะ พระอาจารย์ นะครับ ก็เลยถามว่าคุณยายก่อนหน้านี้ทำอะไรครับทำไมคุณยายเข้มแข็งได้ขนาดนี้ คุณยายบอกว่าคุณยาย เก็บขยะไปขายนะคุณยายอยู่ที่โคราช ก็นั่งฟังต่อคุณยายก็บอกแต่มันไม่ได้ลำบากนะ ถ้าได้ยินเก็บขยะขายยายไม่ได้ลำบากเลยนะมันก็มีขยะอยู่ทุกวันให้เก็บ บางวันเราเก็บเนี่ยเรายังไม่ทันเอาไปขายเลยคนก็เอาสตางค์มาให้เราแล้ว บางทีเราได้สตางค์นะยังไม่ทันเอาไปซื้อข้าวเลยคนก็เอาข้าวมาให้เราแล้ว นะครับ ยายบอกยายก็ทำอย่างนี้แหละจนเร็วๆนี้ยายป่วยหนักแล้วก็ต้องเดินทางมาที่พิษณุโลกแล้วก็อยู่บนเตียงทุกวันนี้ นะครับขณะที่ไปพบคุณยายไม่ได้เห็นใครใครอยู่ใกล้ๆก็เลยถามคุณยายมีใครมาดูแลคุณยายไหมนะครับคุณยายมีญาติหรือมีอะไรไหม นะครับ หลวงพี่คิดว่าหลวงพี่ได้เรียนรู้มากทีเดียวจากคำตอบของคุณยาย คุณยายก็บอกญาติเหรอแล้วคุณยายก็นิ่งไป ตอนต้นเนาะในใจก็ได้ยินเสียงว่าเราพูดอะไรผิดไปหรือเปล่า นะครับ คุณยายบอกว่า เมืองย่าโมนะใจดีมากคุณยายเปลี่ยนเรื่องเลยนะครับที่เมืองย่าโมเนี่ยคนใจดีมากไม่มีใครทอดทิ้งกัน อย่างที่เล่าแหละพระอาจารย์ยังไม่ทันได้เก็บขยะไปขายเลยก็ได้ตังค์มายังไม่ทันซื้อข้าวก็มีข้าวกิน พระอาจารย์เรียกอย่างนี้ว่าญาติหรือเปล่าล่ะ ถ้าอย่างนี้พอนับเป็นญาติได้คุณยายก็มีญาติอยู่ แล้วก็ถามคุณยายแล้วที่นี่ล่ะครับ ที่นี่ก็มีคนให้ที่นอนเนาะ แล้วที่นี่ก็มีคนจัดข้าวให้กิน โอ้หลวงพี่ก็รีบสรุปเองก็ท่าทางคุณยายจะญาติเยอะเนาะพระก็มาก็เหมือนญาติคุณยายคนนึงอะไรเงี้ยปรากฏว่า ถ้าเราจะได้เห็นอย่างเงี้ยบางคนเรียกว่าพระมาโปรดแต่จริงๆแล้วความเข้มแข็งของคนบางคน ความสามารถในการดูแลความคิดของคนบางคนเนี่ยก็โปรดพระใหม่ซะด้วยซ้ำไป นะ ตรงกันข้ามนะครับอยากจะเล่าอีกเคสหนึ่งซึ่ง เราจะเห็นได้ว่า เคสแรกเนี่ย ไม่แทบเป็นคนไม่มีอะไรเลย แต่มีความคิดที่ดี นะครับอีกกรณีหนึ่งเนี่ย เป็นคุณยายเหมือนกันครับ เป็นคุณยายที่อายุมากกว่าคุณยาย ท่านที่เพิ่งกล่าวถึงไปอายุ80ละ นะครับ80กว่าๆลูกเป็นข้าราชการนะครับกำลังจะเกษียณละ นะครับ รับราชการทหาร อีกไม่กี่เดือนจะเกษียณนะครับแต่ก็เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบก็อยู่ในที่ทำงานจนถึงเวลาและกลับมาดูคุณแม่ของตัวเอง นะครับเคสนี้เรียกว่าจริงๆแล้วเป็นเคสที่อบอุ่นมากหลวงพี่น่าจะไม่มีโอกาสไปเยี่ยม คุณยายซะด้วยซ้ำ นะครับถ้าคุณยายไม่ได้กลับมาเข้าโรงพยาบาลเพราะคุณยายพยายามฆ่าตัวตายแต่ไม่สำเร็จ นะครับคุณยายท่านนี้เนี่ย ได้รับการดูแลที่ดีมากนะฮะ ลูกชายซึ่งเป็น ตำรวจทหารนะครับลูกชายอาบน้ำให้คุณยายแล้วก็คุณยายดูแลตัวเองได้น้อยนะครับก็ยังเปลี่ยนผ้าอ้อมผู้ใหญ่อยู่นะครับ คุณยายท่านเนี่ยแต่ละวันมองลูก แล้วคุณยายไม่ได้คิดว่าตัวเองโชคดีหรืออะไรเลยสิ่งที่อยู่ในใจคุณยายก็คือคุณยายเกรงว่าตัวเองจะเป็นภาระ นะครับแล้วก็คุณยายไม่อยากทำให้ลูกชายลำบาก ในที่สุดเนี่ยคุณยายเลยเลือกที่จะฆ่าตัวตายในบ้านตัวเองอันนั้นก็เลย เราเรียกว่าเจ็บมากๆนะครับสำหรับคนที่เป็นลูก นะ อันนี้อยากเล่าให้ฟัง ว่าอะไรที่ทำให้คุณยายท่านแรกมีความสุข ความอุดมสมบูรณ์ในชีวิตหรือเปล่า นะและอะไรที่ทำให้คุณยายท่านที่สองนะ ทุกข์ซะจนเลือกที่จะตัดสินใจฆ่าตัวตาย มันใช่ความขาดแคลนหรือเปล่า ถ้าเรามองดูคนรอบตัวหลวงพี่มีโอกาสที่จะพบกับทั้งคนมีแล้วก็คนขาดนะฮะ เราก็จะพบได้ว่า มันไม่ได้มีสัมพันธภาพทางตรงคือมีมากแล้วจะสุขมาก มีความรักแล้วจะมีความสุข มันไม่ได้แปรผันตรงแบบนั้นหลายครั้งมันแปรผันในลักษณะที่เราควบคุมไม่ได้ ซะด้วยซ้ำไป สิ่งหนึ่งที่เกือบจะฆ่าคุณยายคนที่สองเนี่ย ไม่ใช่อะไรเลยนอกจากความคิด และสิ่งที่ทำให้คุณยายท่านแรกเนี่ยควบคุมอาการเจ็บป่วยได้ดีมากๆเลย ก็ไม่ใช่เรื่องของยาระงับปวด แต่เป็นเรื่องของความคิดอีกเช่นกัน จริงๆแล้วหลวงพี่ขอโอกาสเปลี่ยนชื่อหัวข้อในวันนี้เพราะตัวเองไม่ได้เข้ากรุงเทพมานาน เมื่อวานตอนที่ได้รับแล้วก็เห็นความแตกแยกของความคิดเนี่ย มันมากเหลือเกิน นะครับอยากจะให้คน ลองดูดีๆว่าที่เรามีชีวิตทุกวันนี้นะครับเรามีกันอยู่ทุกวันนี้เนี่ย นะครับ หรือบางทีเราต้องเป็นผู้นำใคร นะครับหรือบางทีเรากำลังบริหารจัดการชีวิตเราลองดูดีๆว่าสัมพันธภาพระหว่างเรากับความคิดเนี่ยมันเป็นยังไง ความคิดบริหารเราหรือเราบริหารความคิด ทำไมเราถึงคิดอย่างนั้น ทำไมความคิดมันถึงเป็นใหญ่นักในใจเรา ทำไมความคิดถึงมีความสำคัญและยิ่งใหญ่เหนือแก่ความเห็นแก่กันซะอีก บางทีเรายิ่งใหญ่กว่าคนที่อยู่ข้างๆเราอีกเราพร้อมที่จะเกลียดทุกคนหลงรักทุกคนหลงชังทุกคน ต้องการอะไรที่มากเกินไปอดทนกันไม่ได้ก็เพราะแค่ความคิด ทำไมความคิดที่แม้กระทั่งไม่มีแม้กระทั่งแบบ บอกไม่ได้เลยว่ารูปพรรณสันฐานเนี่ยกว้างคูณยาวคูณสูงสักเท่าไหร่เนี่ย ทำไมถึงบริหารชีวิตมนุษย์ บริหาร ประเทศ บริหารโลกได้มากขนาดนี้ นะครับเวลาที่เราพูดถึงคำว่าผู้นำ นะครับ เราดูดีๆก่อนที่เราจะบริหารอะไรใครเนี่ยเราบริหารตัวเองได้แล้วหรือยัง สัมพันธภาพระหว่างเรากับความคิดเป็นอย่างไร นะครับความคิดนั้นเนี่ยทำให้เรามองโลก ในลักษณะที่เป็นไปได้หรือเปล่ามองโลกอย่างมีความหวัง มองโลกอย่างลักษณะที่จะทำอะไรให้โลกดีขึ้นนะครับหรือความคิดนั้นทำให้เรา มันหลายอย่างมากนะทำให้เราเกลียดตัวเองก็ได้ ถ้าเราลองดู ปรากฏการณ์ของภาวะซึมเศร้าปรากฏการณ์ของภาวะที่เรียกว่า imposter syndrome ที่เรียกว่าเราไม่เคยดีพอเนี่ย นะครับปรากฏการณ์ของการเกลียดชังกันนะครับ ความคิดทำให้เราเกลียดตัวเองได้ขนาดนั้นรู้สึกไร้ค่าได้ขนาดนั้น ทั้งๆที่บางทีนะก็ลายล้อมไปด้วยคนดูแลการศึกษาก็มีนะครับอวัยวะร่างกายต่างๆก็พร้อมทำประโยชน์อีกมากมายความคิดทำได้มากขนาดนี้เลยเหรอ นะครับความคิดทำให้เราเกลียดกันได้มากขนาดนี้เลยเหรอ ความคิดทำให้เราอยากได้อะไรต่ออะไรมากขนาดนั้นเชียวเหรอ ความคิด พร้อมที่จะทำให้เราทำร้ายกันได้มากขนาดนั้นเชียวเหรอ นะครับ ถ้าเรามาลองดูอยู่เวลาที่เราพูดถึงความเป็นผู้นำนะครับเราอยากจะบริหารคนอื่นเราอยากจะบริหารอะไรต่อมีอะไร นะครับใน7ปีที่ผ่านมาไม่ได้อยู่กับสภาวะที่โลกสวยงามนะฮะ ในวัดไม่ใช่พื้นที่ปลอดเชื้อ พื้นที่ปลอดความคิดหรือพื้นที่ปลอดความ โลภโกรธหลงไม่ใช่อย่างนั้นเลย วัดก็เหมือนกับที่ทั่วๆไปนะครับ ก่อนมาบวชเนาะก็เคยเป็นผู้บริหารเหมือนกันชีวิตในช่วง30ปีหลังเนี่ยพลิกกลับมาเป็นผู้บริหารตนเอง ทำให้ตนเองเนี่ย เขาเรียกว่าเอาตัวเองให้อยู่ก่อน เท่าทันระบบความคิดและเท่าทันเหตุที่ทำให้เราคิดอย่างนั้น ซึ่งเรียกว่ากรอบความคิดชุดความเชื่อ ความชอบความไม่ชอบแล้วเรียกว่าความรู้สึกของการมีตัวตน ตลอด7ปีที่ผ่านมาไล่ศึกษา สังเกตสิ่งเหล่านี้ที่อยู่ในตัว คือพูดให้น้อยๆ เกลียดให้น้อยๆวิจารณ์คนอื่นให้น้อยๆพูดเรื่องแย่ๆให้น้อยๆทำเรื่องแย่ๆให้น้อยๆแล้วก็คิดเรื่องแย่ๆให้น้อยที่สุด นะครับมันดียังไงเวลาที่เราพูดถึงคิดดีพูดดีทำดีมันก็คงแบบได้ยินมานานแล้ว เพราะว่าถ้าจะพูดกันจริงๆนี่คือนวัตกรรมทางจิตวิญญาณ 2,600 กว่าปี นะครับที่เรายังบางทีอาจจะไม่ได้ใช้ประโยชน์อย่างเต็มที่ เวลาที่เราเลี่ยงไม่ทำอะไรที่เราอาจจะไม่ภูมิใจในภายหลังลักษณะที่เบียดเบียนผู้อื่นหรือเห็นแก่ตัว พูดไปในลักษณะลดทอนคุณค่าของผู้อื่นหรือตนเอง นะครับเราจะพบได้ว่ามันมีแรงบันดาลใจบางอย่าง ที่หนุนอยู่เบื้องหลังที่ชื่อว่าความคิด นะครับเพราะฉะนั้นการพยายามที่จะ ไม่พูด ไม่ทำอย่างเก่าเนี่ย มันจะเป็นนาทีที่เราได้เผชิญกับความคิด ที่ไม่ดีของตัวเอง การบริหารจัดการที่แท้จริงจะเริ่มเกิดขึ้น เราลองคิดดูดีๆนะครับว่า เราเท่าทันความคิดตัวเองมากน้อยสักแค่ไหน เราควบคุมความคิดอ่านของตัวเองได้สักแค่ไหน นะครับ ความรู้ต่างๆในสังคม สอนให้เราคิดเยอะมากเลยคิดยังไงนะครับ แต่เราฉลาดเรื่องความคิดเราจริงๆไหม ลองดูต่างๆเหล่านี้นะคิดเล็กคิดน้อยไหม เราคิดมากหรือเปล่า นะครับเราคิดจุกคิดจิกไหม ความคิดของเราดีหรือไม่ดีความคิดของเราเพ้อฝันไหมเราคิดเรื่องที่ควรคิดหรือเปล่า นะครับมันเต็มไปหมดเลย นะครับเรารู้จักปุ่มหยุดคิดไหม ว่าถ้าเราจะหยุดคิดจริงๆเนี่ยเราบริหารจัดการตัวเองยังไง นะครับนี่คือนวัตกรรมที่จะอยู่กับความคิดอย่างที่เล่าแลกเปลี่ยนนะครับ 2,600 กว่าปี ที่มีมาแล้วเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับถ้าจะมีโอกาสได้มา สื่อสารแบ่งปันกับผู้คนบางท่านอาจจะไม่มีโอกาสได้บวชด้วยความรับผิดชอบอะไรต่างๆอยากจะเอาสิ่งที่เรียนรู้จาก7ปีครับนะครับมาให้ทุกท่านได้ใช้ประโยชน์มากที่สุดก็คือ1นะครับการสังเกตความคิดของตัวเองสักนิดหนึ่งเป็นความคิดที่จำเป็นไหม เป็นความคิดที่ได้ใช้ไหม นะครับถ้าต้องใช้เราคิดมันได้ดีไหม คิดได้สะอาดไหม คิดแล้วรอบๆตัวไม่มีใครเดือดร้อนไหม หรือคิดถึงแต่ตนเองคิดถึงแต่คนกลุ่มน้อยๆเราความคิดของเราเนี่ยมันรักษาน้ำใจคนหมู่มากแบบ360องศาหรือเปล่า นะครับ เพราะฉะนั้นก็คือรู้ว่าจำเป็นต้องคิดไหม ถ้าจำเป็นต้องคิดคิดเป็นไหม คิดออกมาแล้วดีไหม นะครับถ้าคิดไม่ดีควบคุมคำพูดควบคุมการกระทำของเราได้ไหม นะครับ และถ้าคิดออกมาไม่ดีควรสำรวจว่าทำไมเราถึงคิดอย่างนั้นนะ ทำไมความคิดแบบนี้ถึงก่อกวนเรา นะครับ เพราะฉะนั้น ในช่วงเวลา7ปีเนี่ยถ้าเรียกได้จริงๆว่า หลักความเป็นพระเนี่ยก็คือ เป็นนักวิจัยความคิด ที่มาของความคิด ศึกษาที่ไปของความคิดด้วยว่าถ้าคิดแบบนี้แล้วมันจะไปที่ไหน อย่างไร นะครับและถ้าไม่อยากไปที่ไหนเนี่ยจัดการตนเองได้อย่างไร นะครับก็หวังว่า เวลา10กว่านาทีที่เราได้ใช้ร่วมกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าจุฬาหรือเปล่า นะครับหรือเป็นบุคคลทั่วไป อยากให้ลองดูนะครับว่า ในแต่ละวันความคิดทำอะไรกับเราบ้าง ความคิดชวนให้เราทำอะไรกับคนที่เรา รัก นะครับความคิด ทำให้เราทำอะไรกับครอบครัว ทำให้เราทำอะไรกับเพื่อนร่วมงาน ทำอะไรทำให้เรารู้สึกยังไงกับคนเห็นเหมือนปฏิบัติยังไงกับคนเห็นต่าง นะครับ ก็เจริญพรทุกท่านนะครับขอให้ทุกท่านเป็นผู้ที่เท่าทันความคิดอยู่กับความคิดเป็นนะครับขอให้ใช้พลังแห่งความคิด ไปในทางที่สร้างสรรค์ นะครับ เวลาที่เราฉลาดเรื่องตัวเองละเข้าใจกลไกความคิดตัวเราเอง เราจะเริ่มเข้าใจกลไกความคิดคนที่อยู่ข้างหน้าเราจะอยู่กันได้ดีขึ้นเยอะเลย นะครับ ถ้านาทีนี้พูดกันตรงๆโลกต้องการอะไรที่สุดโลกต้องการคนที่เท่าทันความคิดตัวเอง มากมากกว่าเท่าทันความคิดคนอื่นซะด้วยซ้ำไปนะครับเจริญพรครับ เนื่องในวันปิยมหาราชนะครับเพื่อเป็นการรำลึกถึงพระราชาผู้เป็นที่รักนะครับก็ขอเชิญชวนไม่ว่าจะเป็น ศิษย์เก่านะครับพี่น้องจุฬาหรือบุคคลโดยทั่วไปนะครับสามารถร่วมบริจาคในงานปิยมหาราชานุสรณ์และสมทบทุนจุฬาสงเคราะห์นะครับซึ่งเป็นกองทุนที่จะนำไปใช้ อนุเคราะห์นิสิตนักศึกษาที่มีการเรียนและมีพฤติกรรมที่ดีแต่ขาดแคลนทุนทรัพย์นะครับรวมไปถึงช่วย เป็นทุนสำหรับสร้างนวัตกรรมสำหรับสังคมไทยนะครับท่านที่มีความพร้อมก็ช่วยกันคนละไม้คนละมือนะครับเจริญพรครับ